ไอ้มู่มันเป็นนักค้ายารายใหญ่ของประเทศ มันไม่เคยโดนเราจับได้แม้สักครั้ง มันรอดการโดนจับตลอด ซึ่งวันนี้อ่ะฉันก็ได้จ้างนักสืบระดับโลก เพื่อไปสืบมันว่ามันจะได้ขนยาวันไหนเวลาไหนที่ไหน <laughs> เสร็จกูแน่ ไปสืบมาให้ได้
เอา รับทราบครับ มา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาแล้วครับ
ได้ข่าวมาว่ายังไงบ้าง นักสืบแทมมี่อับราฮัม
ไม่พบข้อมูลใด ๆ ที่เป็นผิดปกติครับ
นี่ไม่ได้เรื่อง เฮ้ย กูจ้างมาเสียเงินจริงๆ งั้นส่งความหวังสุดท้าย คือป้าข้างบ้านกู
<laughs> สวัสดีค่ะคุณตำรวจ คือป้ามีอะไรจะเมา คือลูกป้าเนี่ย สอบติดหมอด้วยนะ
พอ ความหวังของประเทศเนี่ย ขึ้นอยู่กับป้าแล้วนะ
พูด
ไปสืบได้ เป็นยังไงบ้างป้า
เฮ้ย คุณตำรวจ คือป้าไม่อยากจะเมาหรอกนะ ไอ้มู่ที่ให้ไปดูเนี่ย วันๆมันไม่ทำอะไรเลย นอนอย่างเดียว นอนดูดอยู่นั่นแหละ คือวันๆนี่มันไม่คิดจะช่วยแม่ทำมาหากินบ้างหรือไงอะ คือแบบมันไม่เหมือนลูกป้า คือไปสอบติดหมอเลยประมาณนี้ ก็เริ่มคือ
พอ สรุปมันนัดส่งยาวันไหน
พรุ่งนี้ 9 นาฬิกาองศา 50 ฟาเรนไฮต์
ได้ผลแฮะ